สวัสดีค่ะ Nanta Family มาแล้วนะคะ วันนี้ไม่ต้องเห็นหน้ากันเนาะ วันนี้เจนจะพามากินไอศครีมนะคะ เป็นร้าน ซึ่งเป็นร้านโปรดนะคะ เราจะมากันก็ไม่บ่อย เพราะว่าก็นี่มันไม่ค่อยมีแสงแดดเนาะค่ะเนาะ วันนี้เราจะมากินอะไรกัน มาดูใกล้ๆตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นไอซ์ซึ่งมีผลไม้ มันเป็นโยเกิร์ตนะคะ บวกกับผลไม้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกีวีของโปรดมาม่าโยเกิร์ตกีวีนะคะ พร้อมทั้งไอซ์ตัวนี้นะคะ วันอาทิตย์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนนะคะ ถ้าไม่มีแสงแดด แต่วันนี้มีแสงแดดเนาะค่ะเนาะยังอยู่ในช่วงซัมเมอร์อยู่
Ja.
อาจจะไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ ก็อากาศใช้ได้เลยทีเดียว
Du guckst schon Tiramisu an.
นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นสปาเกตตี้ไอซ์นะคะ
Mm.
บวกกับแอชเบอร์รี่หรือสตรอเบอรี่นั่นเอง
Hier.
เมืองไทยเราจะเรียกว่าสตรอเบอรี่เนาะ เราไม่ได้เรียกแอชเบอร์รี่ เนี่ยแหละค่ะ
Guck mal.
ว้าว เนาะค่ะเนาะ เรามากินโยเกิร์ตกัน
Schaffst das?
นี่เขาเรียก ค่ะ
Müll kannst du hier drauflegen, ne?
นี่ค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ครับ
อร่อยครับ เป็นความสุขเนาะค่ะเนาะของเด็กๆ วันอาทิตย์ส่วนใหญ่แล้ววันอาทิตย์จะเป็นเขาเรียกวันครอบครัวนะคะ
Bei mir isst man.
เป็นวันครอบครัว จะไม่ค่อยมีคนถ้าเป็นวันแสงแดดก็ดีหน่อย ก็ได้ออกมา เดินเล่นค่ะ
Von der Waffel?
Blaubeere.
วันนี้ก็ใช้เวลาว่างในการพาลูกๆมากินนะคะ แล้วก็มาเดินหาร้านด้วย เราก็มีอยู่หนึ่งร้านที่เราเห็น ซึ่งเป็นร้านที่เราไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่า แต่เราต้องโทรไปในวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ วันจันทร์เขาจะมีเบอร์โทรให้ ส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะมีร้านดอกไม้นะคะ
อืม
เป็นร้านดอกไม้ ประจำของเยอรมันเนาะ
Und hast du nicht auch so eingenommen mit Erdbeeren?
Mhm.
นี่ก็จะเป็นร้านขายขนมปังค่ะ รอบๆนะคะ
Das schmeckt voll gut. Mal, wie groß sie sind.
วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน เจนจะกินแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะละลายหมดแล้วมันจะไม่อร่อยยังไงเจนจะมีคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปนะคะเนาะโอ้ย
Hallo. Diese Eis.
คือว่าลูกสาวก็ไล่แมลง
<laughs> Ups.
มันเยอะเหลือเกินเพราะมันอยู่ใกล้ต้นไม้นะคะ แล้วก็ของหวานผึ้งมันก็จะเยอะ หรือว่าเราหวานก็ไม่รู้
Ja, warte.
โอเคค่ะ ยังไงก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ